เด็กหญิง นิยาย
ภรรยาเจ้าชะตา บทที่ยี่สิบสอง เสียงจักจั่นร้องในยามค่ำคืนกลับไม่ได้รบกวนคนในห้อง ตะเกียงที่จุดให้สว่าง บัดนี้ยังคงสว่างไสวส่องให้เห็นใบหน้าที่ค่อนข้างซีดอยู่มาก แก้มซูบตอบไปมากจากความทรงจำในครั้งก่อน ทว่าดวงตาคมเข้มของเขายังเหมือนเดิม เพียงลืมขึ้นสบตาก็ชวนให้สะท้านไหว นางใช้มือสัมผัสใบหน้านั้นอย่างลืมตัว กลัวเหลือเกินว่าจะกลายเป็นความฝัน เดิมทีเพราะคำพูดและท่าทางบางอย่างของฉูเฟิงเจ้าทำให้นางนึกสงสัย แต่ก็ไม่กล้าคาดหวัง ไม่กล้าฝันว่าจะเป็นความจริง แต่สัมผัสแผ่วเบาที่เอว เสียงลมหายใจที่เคยนอนฟังอยู่ทุกวันแปลกออกไป นางจึงลืมตามอง และพบความจริงที่ไม่เคยกล้าฝัน นางถามเขาไปอย่างลืมตัว และเมื่อได้ยินเสียงที่ไม่ได้ยินมาเสียนาน แม้แหบและแห้งอย่างยิ่ง ก็ยังคงความคุ้นเคย คำตอบรับของเขาทำให้น้ำตาของนางที่ไม่รู้ว่ามาจากไหนไหลออกมาไม่ยอมหยุด คล้ายว่ามันคือการปลดปล่อยความคิดความฝัน และความหวังทั้งหมดที่หลุดทะลักออกมาจากในอก แล้วชั่วครู่หนึ่งเมื่อสติคืนกลับมา นางก็ถลันลุกขึ้นจากเตียงด้วยท่าทางตกใจ กระทั่งคนที่นอนยังชะงน ความนุ่มนวลที่มือเคยสัมผัสหายไปในชั่วแวบนั้น ขออภัยเจ้าค่ะ ท่าน นางไม่รู้ว่าเวลานี้ควรเรียกเขาว่าอย่างไร นางเพิ่งนึกได้ว่าก่อนเขาหลับ นางยังเป็นเพียงน้องสาวของสตรีที่เขารัก ทว่าเวลานี้กลับกล้าเสนอตัวไปนอนบนเตียงเขา เป็นธรรมดาที่ท่านพี่จิ้นอันอาจจะไม่พอใจ เขาแบ่งแยกความสัมพันธ์ชัดเจนเสมอ อะไร เสียงเบาและแห้ง ทว่ายังได้ยินชัดเจนว่ากำลังสงสัย ท่านอาจมองไม่ชัด แต่ข้าหวังลี่ถิงนะเจ้าคะ ก่อนหน้านี้มีเรื่องเกิดขึ้นมากมาย ที่ข้าจะต้องอธิบายให้ท่านฟัง หวังลี่ถิงคิดเอาเอง ว่าที่อีกฝ่ายไม่ได้แสดงอาการอะไรแต่แรก ก็คงเป็นเพราะสายตายังไม่ชินกับแสง อาจมองไม่ถนัดว่าที่นอนอยู่ข้างเขาคือคนพี่หรือคนน้อง นางจึงแนะนำตัวว่าตนเป็นใคร แล้วคำถามสั้นและแสดงความสงสัย เอ๊ะ นางรู้สึกแปลกใจ เพราะท่าทางที่ดูไม่แปลกใจ หรือไม่แตกต่างไปจากตอนตื่นขึ้นมาคราวแรก ก็ ข้าคือลี่ถิง ไม่ใช่พี่สาว หรือท่านยังจำอะไรไม่ค่อยได้ เพิ่งตื่นยังมึนงงอยู่หรือเจ้าคะ คราวนี้นางร้อนใจอย่างยิ่ง ตรงเข้ามาใกล้ แม้หมอที่มาตรวจจะบอกแล้วว่ากำลังฟื้นพลังกายได้รวดเร็ว บางทีคงไม่ได้ตรวจภายในให้แน่ใจว่าสมองปกติหรือไม่ อ๋อ กู่จิ้นอันยิ้มในแสงสลัว เพราะรู้แล้วว่าท่าทางที่แสดงออกมาของภรรยาคืออะไร เห็นนางทำท่าตื่นตกใจก็อยากจะหัวเราะ แต่คอแห้งเหลือเกิน การพูดยาวๆเป็นเรื่องยาก จึงทำได้แค่พยักหน้าแล้วเรียกหา มานี่ หวังลี่ถิงขยับเข้าใกล้ เข้าใจว่าเขามีบางอย่างจะพูดด้วย อีกนิด ใกล้ๆนางจึงยื่นหน้าเข้าไปใกล้ เอียงหูรอฟัง ทว่าฝ่ายนั้นก็ไม่พูดสักที นางจึงหันมองด้วยกลัวว่าเขาจะหลับหรือหมดสติไป ทันใดนั้นริมฝีปากแห้งผากของเขาก็สัมผัสลงมาบนริมฝีปากบาง ทั่วร่างเหมือนมีสายฟ้าแปรปราบ ดวงตาสบประสานกัน ครู่หนึ่งก็อึ้งตะลึงไป แล้วถดหนีด้วยใบหน้าแดงก่ำ แน่แก่ใจแล้วว่าเป็นความตั้งใจ หวังลี่ถิงยกมือขึ้นปิดปากไว้ด้วยความตกใจ คนที่นอนอยู่บนเตียงเสียอีก ที่หัวเราะด้วยเสียงค่อนข้างแห้ง รู้หรือไม่ ทำไม เสียงของหวังลี่ถิงสั่นไปตามความตื่นตระหนก ไม่ ไม่รู้เจ้าค่ะ ก็ที่จูบ เขาเอ่ยด้วยประโยคสั้นๆ เว้นครู่หนึ่งเพื่อกลืนน้ำลาย แล้วเอ่ยประโยคต่อมา เจ้าเป็นภรรยาข้า จุมพิษนั้นยืนยันแน่ชัด สมองเขาไม่ได้ผิดปกติ เพียงอย่างให้นางรู้ฐานะของตัวเอง ท่านรู้หรือเจ้าคะ ใบหน้านางแดงก่ำ ราวกับก้อนทับทิมประดับ ก่อนจะระลึกได้ว่าเขาหมายถึงอะไร ส่วนกู่จิ้นอันที่ถูกถาม ก็เตรียมคำตอบเอาไว้แล้ว เขาเล่า เขาที่กู่จิ้นอันเอ่ยถึงคงหมายถึงฉูเฟิงเจา เพราะทางนั้นรู้ก่อนหน้านี้แล้ว บางทีคงตั้งแต่วันที่มาเยี่ยมหลังคืนไฟไหม้ พวกบ่าวรับใช้ชายก็คงรู้ นางพยายามสงบสติอารมณ์ คิดเรื่องอื่น เพื่อไม่ให้ตัวเองอายจนเป็นบ้าไปเสียก่อน กู่จิ้นอันก็คล้ายจะรู้ เขาขัดความคิดนางด้วยเสียงไอแห้ง หวังลี่ถิงจึงลุกขึ้นไปรินชาที่เย็นชืดในกามาให้ เพราะเขายังไม่ค่อยมีแรง นางจึงต้องประคองศีรษะขึ้นเล็กน้อย จดถ้วยน้ำชาลงที่ริมฝีปาก ดวงตาคมไม่ได้จ้องที่ถ้วยชา แต่มองผู้ป้อนชาอยู่เช่นนั้น จนนางต้องหลบสายตา พอดื่มชาไปหนึ่งถ้วยกับอีกครึ่งถ้วยก็ปิดปาก ส่ายหน้าเป็นอันว่าพอแล้ว นางจึงประคองศีรษะเขาวางลงบนหมอน แล้วนำถ้วยชาไปวางไว้ที่เดิม นางกลับมานั่งอยู่ข้างเตียงดังเดิม ไม่ได้เข้าใกล้เขาเพราะกลัวคนบนเตียงยื่นหน้ามาทำอะไรอีก กู่จิ้นอันมองท่าทางนั้น แล้วหัวเราะในใจ เขาอยากถามหนักหนา เมื่อก่อนก็เช็ดตัวให้ทั้งตัวไม่ใช่หรือ เวลานอนก็นอนด้วยกัน อยู่ข้างกันทุกคืน แล้วจะอายอะไรก็แค่จูบ อันที่จริงแค่ริมฝีปากแตะกันเท่านั้น ยังไม่ใช่สิ่งที่เขาปรารถนาอย่างแท้จริง ไม่ได้โกรธหรือเจ้าคะ เสียงถามนั้นดังขึ้น คงเป็นปัญหาที่นางต้องใช้เวลารวบรวมกำลังใจ ข้าแต่งเข้ามาตอนที่ท่านไม่รู้สึกตัว ท่านไม่ได้ยินยอม รู้ ยินยอมแล้ว เขาเอ่ยด้วยรอยยิ้ม อย่างไรเจ้าคะ จะยินยอมได้อย่างไรเพราะเพิ่งรู้ หรือเพราะยอมแต่งแล้วต้องจำยอม นางถามด้วยความสงสัย กู่จิ้นอันยิ้มอ่อน ยินยอม ไม่ใช่จำยอม เขาว่าไม่ได้ตอบว่าไปยินยอมเมื่อใด เวลาใด เพราะเกรงว่าถ้าบอกไปจะถูกภรรยามองว่าฟื้นแล้วสมองไม่ปกติ ไม่อยากให้นางจัดเขาไว้ในจำพวกคนบ้า จึงเลี่ยงที่จะไม่ตอบ หวังลี่ถิงไม่รู้จะเอ่ยอะไรอีก เลยเบนสายตาออกไปทางอื่น จนเห็นแสงจันทร์ที่ลอดผ่านช่องหน้าต่างเข้ามา จึงตระหนักได้ว่าที่สนทนานี้เป็นเวลาดึกมากแล้ว นอนก่อนเถิดเจ้าค่ะ ดึกแล้วต้องพักผ่อนให้มากๆ นางลุกขึ้นห่มผ้าห่มให้เขา แล้วทำท่าจะออกไป คนบนเตียงจึงถาม ไปไหน ไปนอนข้างนอกเจ้าค่ะ ท่านจะได้พักผ่อน มือเขาวางลงตรงตำแหน่งที่ว่างตบเบาๆ มานี่สิ หมายความว่าให้กลับไปนอนที่เดิม ตำแหน่งเดิมที่นอนก่อนจะตื่นขึ้นมา นอนตรงนี้ ใบหน้านางร้อนเผา สองมือจับกันแน่น ก่อนหน้านี้นางนอนเพราะเคยชิน และเขาก็ไม่ได้ตื่น แต่ตอนนี้เขาตื่นแล้ว นางจะกล้ากลับไปนอนที่เดิมได้อย่างไร เสียงแหบพร่ายังเอ่ยต่อ ข้าจะไม่หลับ ถ้าเจ้าไม่มา แต่ท่านจะรำคาญ นางอ้อมแอมตอบ ข้าพูดหรือ เขาเอ่ยถามด้วยรอยยิ้ม ไม่ได้พูดเจ้าค่ะ แต่ข้าคิดเผื่อไว้ ไม่ต้องคิดเผื่อ ไม่ชอบจะบอกเอง เขาบอกอีกครั้ง พร้อมกับตบลงตรงที่นอนข้างตัว ฝ่ายนั้นรู้สึกกระอักกระอ่วน แต่ก็ก้าวขึ้นไปนั่ง แล้วเอนตัวลงนอนด้วยท่าทางแข็งราวกับท่อนไม้ แม้นอนแล้วก็จัดตัวเองให้อยู่ริมขอบเตียง เพื่อห่างจากสามีให้มากที่สุด แต่เตียงนั้นก็ไม่ใช่หลังใหญ่ จะนอนจนสุดขอบอย่างไรก็ต้องมีบางส่วนแนบชิดกัน แม้แต่ผ้าห่มก็ต้องใช้ร่วมกันทว่าที่น่าตื่นตกใจกว่านั้น คือแขนของเขาวางทาบลงบนเอวบาง ลมหายใจได้ยินชัด นางอยากจะหันหลังให้ก็ไม่สะดวก และถ้าจะหันหน้าให้ก็อับอายเหลือเกิน จูบเมื่อครู่ เขาเอ่ยขึ้นด้วยเสียงแผ่ว จะแก้ตัวใหม่ นางหลับตาแน่น ไม่สนใจอะไรอีก แต่ยังได้ยินเสียงหัวเราะใกล้ๆ คล้ายกระซิบอยู่ข้างหู และอาจเพราะการสนทนาใช้พลังงานมากเกินไป ในที่สุดกู่จิ้นอันก็หลับไปในเวลาไม่นาน คนหลับตาจึงค่อยๆลืมตามอง เพื่อยืนยันแก่ตนเอง ว่านี่ไม่ใช่ความฝัน นี่คือความจริง เขาตื่นขึ้นมาแล้ว เช้าตรู่หวังลี่ถิงตื่นตามเวลาปกติ แม้เมื่อคืนจะนอนไม่ค่อยหลับ จนใกล้รุ่งสาง นางก็ไม่สามารถห้ามอาการง่วงนอนได้อีกต่อไป จึงหลับไปครู่หนึ่ง ร่างกายตื่นตามเวลาที่เคยตื่น มีความอ่อนเพลียอยู่บ้าง พอลืมตาก็เห็นว่าอีกฝ่ายยังไม่ตื่น แต่สัมผัสหนักที่เอวยังคงอยู่ หมายความว่าไม่ใช่ฝันจริงๆ นางยิ้มกับตัวเองแล้วค่อยๆลุกขึ้นวางมือเขาลงอย่างแผ่วเบา ก่อนจะก้าวออกไปด้านนอก พอออกไปก็เห็นสาวใช้กำลังเตรียมอาหารเช้าอยู่ในครัว ส่วนบ่าวรับใช้ชายที่ติดตามมาผ่าฟืนอยู่ด้านนอก นางสั่งสาวใช้สองสามคำแล้วเดินออกไป บ่าวรับใช้ชายสังเกตเห็นฮูหยินน้อย พวกเขาถูกเรียกให้เข้าไปหา จึงนั่งอยู่เบื้องหน้า รู้กันแล้วหรือเรื่องที่เขาตื่น คำถามนี้แผ่วเบา เพราะเป็นการสนทนาส่วนตัว บ่าวรับใช้ชายสองคนยอมรับ เพราะคิดว่าเรื่องนี้คงปิดได้ไม่นาน เพียงคืนเดียวก็ความแตก ขอรับ คนข้างในรู้หรือไม่ คนข้างในคงหมายถึงสาวใช้สองคน พวกเขาส่ายหน้า นอกจากพวกข้าน้อยสองคนกับคุณชายฉู ก็ไม่มีใครรู้ขอรับ ขอบใจ ไปทำงานต่อเถิด นางพยักหน้า แล้วเดินกลับเข้าไปด้านใน หวังลี่ถิงคิดว่าเรื่องนี้ควรต้องบอก เพราะอย่างไรในภายภาคหน้า สาวใช้ยังต้องช่วยเหลือ และหากต้องช่วยกันฟื้นฟูกำลังกาย ก็ยิ่งต้องมีผู้ช่วย เพียงแต่จะเกริ่นเรื่องนี้อย่างไร หรือถ้าพูดออกไปตามตรง จะตกใจกันหรือไม่ สุดท้ายก็หยุดคิด แล้วเดินเข้าไปด้านในเพื่อสั่งงานเพิ่มเติม ต้มข้าวต้มให้ที แต่ตอนตักมาเอาเฉพาะน้ำนะ ขอถ้วยเล็กๆก็พอ แม้สาวใช้จะไม่เข้าใจว่าเจ้านายจะเอาไปทำอะไร แต่พวกนางก็หยิบหม้อขึ้นตั้งไฟตามคำสั่ง หวังลี่ถิงไปเอาอ่างน้ำและผ้าชุบน้ำเข้าไปด้านใน เมื่อเปิดประตูก็เห็นคนบนเตียงนอนลืมตารออยู่ก่อนแล้ว นางวางอ่างน้ำขนาดเล็กไว้ใกล้ๆ ตื่นแล้วหรือเจ้าคะ ให้คนต้มน้ำข้าวต้มให้ คงอีกสักครู่ เช็ดตัวก่อนนะเจ้าคะ นางว่าพลางขยับเข้ามาใกล้ ช่วยเขาถอดเสื้อนอกตามความเคยชิน เมื่อถอดถึงชั้นในสุดก็ชะงัก เกิดอาการหน้าแดงขึ้นมาทันที ก่อนหน้านี้ไม่เคยกระดากอาย เพราะอย่างไรอีกฝ่ายก็หลับอยู่ แต่ตอนนี้ลืมตาแป๋ว จะกล้าทำอย่างนั้นได้อย่างไร หรือควรตามบ่าวรับใช้ชายมาช่วย ท่าทางที่ลังเลทำให้ถูกดักทาง เจ้าเช็ดต่อสิ เจ้าค่ะ นางรับคำ อย่างไรก็เคยทำมา แม้สองแก้มจะแดงปลั่ง ก็ยังก้มหน้ากระทำต่อไป ทว่าปัญหาไม่ใช่ท่อนบนแต่เป็นท่อนล่าง อย่างไรก็ต้องให้คนช่วย นางจึงลุกออกไป ไม่รอให้คัดค้าน แล้วเรียกบ่าวรับใช้ชายมาช่วย บ่าวรับใช้ชายไปเช็ดเนื้อเช็ดตัวจนสะอาด แล้วจึงเข้ามาช่วยขณะที่ฮูหยินน้อยเลี่ยงออกไปช่วยสาวใช้จัดอาหาร พอบ่าวรับใช้ชายออกไป ค่อยยกอาหารเข้ามาข้างใน อย่าลืมเอาน้ำเข้าต้มด้วยนะ แล้วก็ค่อยๆถืออย่าให้ตกล่ะ ที่กำชับเพราะรู้ว่าพอเข้าไปแล้วเห็นเข้าคงตกใจกันยกใหญ่ สาวใช้หัวเราะ เพราะทำกันอยู่เป็นประจำ ทำไมเจ้านายจะต้องกังวล ไม่หลุดไม่ร่วงไม่ตกเจ้าค่ะ ให้จริงเถิด นางยิ้มแล้วยืนรอ เมื่อบ่าวรับใช้ชายออกมา ก็เป็นอันว่าข้างในเปลี่ยนเสื้อผ้ากันเรียบร้อยแล้ว จึงกลับเข้าไปอีกครั้ง คราวนี้สีหน้าคนป่วยดีขึ้นกว่าเมื่อคืน นางนั่งอยู่ข้างเตียง หากเป็นเวลาปกติก็จะนั่งปักผ้า แต่ตอนนี้ข้าวของสูญหายไปกับกองไฟหมดแล้ว ยังไม่มีเวลาไปซื้อของใหม่ จึงไม่มีอะไรให้ทำค่าเวลา นางก็แค่นั่งอยู่ตรงนั้น แล้วไม่รู้จะพูดอะไร จึงถามแก้เก้อ นั่งพิงหัวเตียงหรือไม่เจ้าคะ จะเอาหมอนหนุนมาให้ เอาสิ เบื่อนอนแล้ว เขาว่านางประคองเขาไว้ แล้วหาหมอนมาสอดด้านหลัง ถึงอย่างไรก็ต้องกิน ควรจะนั่งกินดีกว่านอน ขณะนั้นมือขวาจับแขนเอาไว้ นางหันมองแล้วก็รีบถอยออกมา เวลานั้นสาวใช้สองคนช่วยกันยกอาหารเข้ามา อาหารส่วนใหญ่เป็นผัก น้ำแกงไก่ และหมูเค็มผัดกับผักดอง ปกติอยู่จวนโหเต็มที่ก็ได้แค่เครื่องสองอย่าง เพื่อไม่ให้ดูร่ำรวยเกินไป วันนี้มีสามอย่าง ถือว่ามากกว่าปกติ และยังมีน้ำข้าวต้ม ที่เจ้านายสั่งวางเอาไว้บนโต๊ะให้ โชคดีพวกนางสนใจแค่เอาของเข้ามาวาง ไม่ทันได้สังเกตว่าฮูหยินน้อยสนทนาอยู่กับใคร จนกระทั่งวางของเสร็จจะกล่าวบอกเจ้าของห้อง จึงได้เห็นเจ้านายหนุ่มที่นั่งเอนหลังพิงหัวเตียงกำลังมองมา หากว่ายังมีของอยู่ในมือ ก็คงทำร่วงลงมาแล้ว คุณ คุณชาย สองสาวใช้อุทาน ไม่มั่นใจแต่ก็ไม่รู้จะคิดเป็นอื่นได้อย่างไร สุดท้ายหันไปถามคนที่รับใช้มานาน ฮูหยินน้อย นี่ หวังลี่ถิงหัวเราะ คิดว่าเมื่อคืนนางก็คงทำหน้าตื่นแบบนี้ ก็คุณชายรอง รองแม่ทัพตะวันออกอย่างไรเล่า จำกันไม่ได้หรือ ตื่นแล้วหรือเจ้าคะ กู่จิ้นอันจำได้ว่าตลอดเวลาที่เป็นนก สาวใช้สองคนนี้ก็ดูแลเขาตามหน้าที่ได้อย่างดี รอยยิ้มจึงมีเมตตา ก็อย่างที่เห็น เขาตอบกลับ สาวใช้ตื่นเต้นดีใจ น้ำตาแทบไหล เพราะรับรู้ว่าฮูหยินน้อยรอคอยมานานแค่ไหน พวกนางรู้ว่าไม่ควรดีใจมากเกินควร จึงกล่าวลาออกไปจากห้อง แล้ววิ่งไปหาบ่าวรับใช้ชายสองคน เพื่อบอกข่าวดี โดยไม่รู้ว่าฝ่ายนั้นรู้ก่อนพวกนางนานแล้ว หวังลี่ถิงมองประตูที่ถูกปิดลง แล้วลุกขึ้นไปยกถ้วยน้ำข้าวต้มมาข้างเตียง กินก่อนตอนยังร้อนนะเจ้าคะ จะได้มีแรง เจ้าไม่กินก่อนหรือ หวังลี่ถิงส่ายหน้า กินตอนร้อนดีกว่าเจ้าค่ะ ว่าแล้วก็หยิบช้อนตักน้ำค่อยๆป้อนอย่างใจเย็น ถ้วยข้าวต้มเท่าถ้วยข้าว เขากินไปได้เกือบหมดก็ส่ายหน้า แล้วขอให้นางจัดการธุระของตัวเอง กู่จิ้นอันมองภรรยาที่นั่งกินข้าว นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาเห็นภาพนี้ แต่นี่เป็นการมองผ่านสายตาอย่างมนุษย์ และนางก็รับรู้ว่าถูกมอง ท่าทางเขินอายกลายเป็นเรื่องน่ามอง เขาอดนึกเปรียบเทียบกับท่าทางเขินอายของหวังลี่เซียนในครั้งเก่าก่อนไม่ได้ และนึกอย่างอคติว่าท่าทางเช่นนี้ของภรรยาดูจริงใจกว่าท่าทางเสแสร้งของสตรีผู้นั้นมากนัก สายมากแล้ว ตอนที่ฉูเฟิงเจ้าเดินทางมาเยี่ยม การมาที่นี่สะดวกกว่าตอนไปเยี่ยมที่จวนหอ เพราะไม่ต้องเกรงสายตาใครอีก นอกจากนี้เขายังมีของมาให้เต็มไม้เต็มมือ อันได้แก่ข้าวของเกี่ยวกับการปักผ้าที่เลือกอย่างดีที่สุด มาให้ตามคำขอของหวังลี่ถิง พอเข้ามาก็เห็นสาวใช้ยิ้มแย้มท่าทางมีความสุข เขาคาดเดาได้ว่าเรื่องของกู่จิ้นอันคงจะถูกเปิดเผยเสียแล้ว พอเข้าไปในห้องก็ตามนั้น หวังลี่ถิงกำลังเล่าเรื่องความเป็นไปในช่วงที่ผ่านมา ให้คนบนเตียงฟัง คุณชายฉู หวังลี่ถิงยิ้มให้เขา ฉูเฟิงเจ้ายิ้มรับ พลางวางของลงบนโต๊ะ แล้วลากเก้าอี้มานั่งที่ปลายเตียง กำลังคิดว่าเจ้าจะอดทนได้นานแค่ไหน นี่แค่คืนเดียวก็เปิดเผยตัวแล้วหรือ เขาเอ่ยเย้า แล้วนี่เป็นอย่างไรบ้าง ดีขึ้นแล้ว กินน้ำข้าวต้มไปก็พอมีแรง เสียงยังแหบทว่ารับรู้ได้ว่าดีขึ้นกว่าเมื่อวาน ข้าถามท่านหมอมา เขาว่าต้องบำรุงกำลังให้ดี เดี๋ยวมาตรวจคราวหน้าจะกำหนดได้ว่าเรื่องฝึกเดินจะให้เริ่มตอนไหน เพราะกล้ามเนื้อหดไปมาก เขาว่าอย่างนั้นก่อนจะล้วงแขนเสื้อหยิบบางอย่างออกมายื่นให้ภรรยาสหาย พอเปิดห่อผ้าออกก็เห็นชัดว่าเป็นโสมต้นใหญ่ โสมบำรุงกำลังดี ฝานบางๆ ต้มกับน้ำผึ้งให้ดื่ม พี่สะใภ้ไปทำมาเถิด เอาไว้ในกาค่อยอุ่นให้เขาดื่มบ่อยๆ นี่มันราคาแพงมากนะ แม้ไม่มีความรู้ด้านการแพทย์ แต่นางก็พอรู้ว่าโสมหัวใหญ่ขนาดนี้มีราคาแพง ฉูเฟิงเจ้ายิ้ม ชี้ปลายพัดไปที่คนนอนบนเตียง คนจ่ายมีแล้ว ข้าค่อยเรียกเก็บเอากับเขา แต่เพื่อบำรุงกำลังของสามี หวังลี่ถิงเต็มใจที่จะจ่ายเงินจำนวนมาก แม้ต้องติดหนี้ก็ตาม นางจึงออกไปข้างนอก แล้วต้มโสมด้วยตัวเอง ระหว่างนี้ภายในห้องจึงเหลือเพียงกู่จิ้นอัน จากใบหน้ายิ้มแย้มยามอยู่กับภรรยา กลายเป็นสีหน้าจริงจัง เมื่ออยู่ต่อหน้ากับฉูเฟิงเจ้า กู่จิ้นหงไม่ได้ไปทำงาน เขาเก็บตัวอยู่ในเรือน ไม่มีใครเข้าพบ ฉูเฟิงเจ้ารู้บางเรื่อง รวมถึงเหตุการณ์ไฟไหม้ในวันนั้น จึงสั่งให้คนติดตามดูตัวต้นเหตุอย่างใกล้ชิด คงไม่กล้า อีกไม่นานท่านโหจะกลับ เจ้าจะบอกเลยหรือไม่ อาจบอกแต่คงไม่ให้จัดการอะไร น้ำเสียงของเขามีความหนักใจ เดิมทีสำหรับบิดาก็ปรารถนาให้พี่น้องรักใคร่ แม้ไม่รักก็ไม่อยากให้เกลียดกัน แต่คราวนี้ถึงขั้นจะฆ่ากันให้ตาย หัวใจท่านโหคงแตกสลาย แม้เขาจะเป็นบุตรชายสุดที่รักปานใด แต่กู่จิ้นหงก็ยังเป็นบุตรชายคนแรกที่บิดาย่อมรักใคร่ การจะพูดอะไรต้องแน่ใจว่าฝ่ายนั้นจะยอมรับได้ ดังนั้นในตอนนี้เขาต้องวางแผนให้ดี ทำไมไม่จัดการข้าให้ตายเลยนะ ฉูเฟิงเจ้าไม่เข้าใจ ตอนนั้นข้าได้ยินว่ามันมีเจ้านาย กู่จิ้นอันไม่เคยลืมเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนั้นเลย เขาจะลืมความตายที่ทุกข์ทรมานของหลันเซอร์ได้อย่างไร เพียงแต่เมื่อนึกถึงคำพูดในวันนั้น ก็ต้องยั้งความแค้นเอาไว้ ต้องรู้ก่อนว่าเจ้านายมันเป็นใคร ถ้าไม่รู้ก็ยังเป็นอันตรายอยู่ คนฟังคิดตาม จะมีใคร หากไม่ใช่ชางโจวหวาง เขาเองก็แค้นเจ้าไม่ใช่หรือ แล้วกู่จิ้นหงพูดว่าอะไร เจ้านายไม่พอใจ เพราะข้าโดดเด่นเกินไป กู่จิ้นอันทวนถ้อยคำอย่างแม่นยำ ก็นั่นแหละ ประลองชนะเขา โดดเด่นจนเกินหน้าเกินตา แล้วก็ยังมีตำแหน่งหวาง เป็นเครื่องประกัน ที่ทำให้กู่จิ้นหงหลงละเลงสำหรับเขา เรื่องนี้มีความเป็นไปได้สูงมาก ทว่าคนบนเตียงกลับส่ายหน้า ข้าไม่คิดว่าจะง่ายดายอย่างนั้น กู่จิ้นอันรู้สึกสังหรณ์ใจบางอย่าง ชางโจวหวางไม่ใช่พวกลอบกัด
ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ